Taking just be. Don't take it.
เห็นไหมคะ ว่าหายไปหมดเลยอะ
Just don't be and live my life. Don't take it personal. I ain't lying. I ain't.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นรีวิวการทดสอบคอนซีลเลอร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ปุ่นใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะ ซึ่งปุ่นเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไว้ในเพจปุ่นก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีหลายๆคนถาม inbox เข้ามาเลย เพราะว่าสนใจสำหรับเจ้าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะถามมาว่าเอ้ยเรื่องการปกปิดสีที่ใช้แล้วสีเนี่ยตรงกับผิวไหมอะไรแบบนี้นะคะ ปุ่นเห็นว่ามีคนถามมาเยอะก็เลยมาทำเป็นวิดีโอให้ทุกคนได้ดูเลยดีกว่า อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าปุ่นนี่มีรอยแผลเป็นจากสิวเนี่ยเยอะพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาทดสอบการปกปิดให้ดูไปด้วยเลยในตัวดีกว่านะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นรีวิวของคอนซีลเลอร์ของ Hourglass นะคะซึ่งหลายๆคนก็คงเห็นมาบ้างแล้วหรือว่าใช้อยู่นะคะ แต่ส่วนตัวปุ่นเนี่ยใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่าชอบสำหรับเจ้าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้เลยนะ เพราะว่าให้การปกปิดที่ดีมาก แล้วก็เนื้อบางเบานะคะ แล้วก็เซ็ตตัวกับผิวได้ดีด้วย ซึ่งวันนี้นะคะปุ่นก็จะมารีวิวแบบละเอียดให้ทุกคนได้ดูกันเลย ก็คือเป็นการลงด้วยแปรงกับลงด้วยฟองน้ำเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะหวังว่าหลายๆคนคงจะถูกใจกัน เพราะว่าเห็นสอบถามเกี่ยวกับตัวนี้เข้ามาเยอะเนาะแล้วก็จะได้ดูด้วยนะคะว่าการลงที่ผิวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ปกปิดได้ดีมากน้อยแค่ไหน ส่วนจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้คอนซีลเลอร์ Hourglass กันเลยดีกว่านะคะ สีที่ปุ่นมีนะคะก็คือสีนี้ชื่อว่าสี Sepia นะ ตอนที่ไปลองที่ร้านนะคะ ปุ่นมี 2 สีที่ใกล้เคียงกับผิวก็คือสี Fawn กับสี Sepia แต่ว่าตัวสี Fawn จริงๆ มันจะใกล้เคียงกับผิวปุ่นสุดนะ แต่ว่ามันหมดนะคะ วันนั้นก็เลยไม่ได้เอามา เอาเป็นสี Sepia มาแทน ซึ่งระดับความขาวเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันแหละ แต่ว่าตัว Sepia เนี่ยมันจะมีความติดเหลืองมากกว่า แล้วก็ตัว Fawn เนี่ยจะติดอมแดงกว่านะคะก็จริงๆใช้แทนกันได้เนาะ ตัวปุ่นเนี่ยประมาณสีผิว NC 20 25 เดี๋ยวเรามาดูกันละกันเนาะ จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เนาะ ตัวหัวจะเป็นพายแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ป้ายที่ผิวได้เลย หรือว่าจะป้ายที่หลังมือก่อน แล้วก็ค่อย blend ลงกับผิวอีกทีก็ได้เนาะ จริงๆตัวเนี้ยเขาจะมีแปรงขายแยกมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าปุ่นไม่ได้ซื้อมานะ เพราะว่าส่วนตัวมีแปรงคอนซีลเลอร์ที่ใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันมีความคล้ายคลึงกับของเขานะ ก็จะเป็นแปรงหัวพุ่มแบบนี้นะคะ ปุ่นจะใช้ 2 ตัวนี้คู่กันนะคะ เป็นประจำ แต่ว่าจริงๆ ปุ่นลองมาหลายแบบแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วหรือว่าฟองน้ำหรือว่าแปรงนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับตัวปุ่นอะปุ่นไม่ชอบเวลา blend ด้วยนิ้ว เพราะรู้สึกว่าด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขามันมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็แห้งไว พอเรา blend ด้วยนิ้วเหมือนมัน blend ไม่ทัน แล้วก็มันจะรู้สึกดูหนา ก็เลยใช้เป็นแปรงนะคะ เพราะว่าชอบแล้วก็มันดูบางเป็นธรรมชาติ แล้วก็ได้การปกปิดที่ดี ส่วนฟองน้ำก็ดีเช่นกัน แต่ว่าส่วนตัวชอบใช้แปรงมากที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะลองทั้งแปรงแล้วก็ลองแบบฟองน้ำให้ดูอย่างละข้างละกันเนอะจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงกันเลยนะคะ ซึ่งปุ่นเลือกวันเหมาะๆคือวันนี้เลย เพราะว่ายังมีรอยแดงจากสิวอยู่บึมเลยนะทุกคน ก็คือตอนแรกไม่แน่ใจว่าเฮ้ยประจำเดือนมาหรือว่าแพ้หน้ากากนะคะ แต่มานั่งสังเกตรอยสิวแล้วคิดว่าน่าจะแพ้หน้ากากนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรอยรอบๆบริเวณนี้เลยที่เราใส่หน้ากากเนี่ยขึ้นบึบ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 เลยอะคือช้ำมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นละ เหลือแค่รอยดำฝาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมาทดสอบให้ดูเลยว่าไอตัวคอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยมันปกปิดได้ดีหรือเปล่านะคะอ่ะปุ่นจะใช้ข้างนี้เป็นแปรงแล้วก็ข้างนี้ลงด้วยฟองน้ำละกันนะ จริงๆเวลาปุ่นลงเนี่ยปุ่นจะลงตัวรองพื้นก่อนแล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ เพื่อเพิ่มการปกปิดแต่ว่าวันนี้ปุ่นจะลงตัวคอนซีลเลอร์ก่อนเลย เพื่อให้เห็น pure ๆไปเลยว่าเวลามีรอยดำแล้วลงปุ๊บเนี่ยมันจะให้การปกปิดประมาณไหนนะคะ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์จะเป็นเนื้อ liquid แบบนี้นะคะ ก็ ถ้าใช้นิ้ว blend เนี่ย เห็นไหมคะว่ามันปกปิดรอยเส้นเลือดได้ด้วยเนี่ยที่หลังมือถือว่าให้การปกปิดที่ดีเลย แต่ว่ามันไม่หนาเลยนะ แล้วก็เซ็ตตัวไวแห้งไวนะคะ ถือว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ชอบมากๆเลยอ่ะทีนี้เราจะมาลงกันที่ผิวให้ดูกันเลยดีกว่าเนอะก็อย่างที่บอกไปเนื้อผลิตภัณฑ์เขาเม็ดสีแน่นนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายแห้งไว เพราะฉะนั้นต้องรีบเกลี่ยนิดนึงอย่าลงเยอะทีเดียว แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมันจะไม่ทันนะคะ มันจะแห้งก่อนปุ่นจะลงครึ่งหน้าข้างนี้ให้ดูก่อนนะคะ ใต้ตาก่อนละกัน มันก็ดูแบบปกปิดได้ดีทีเดียวเลยนะ มันอาจจะไม่ได้แบบหายสนิทวึบแต่ว่าถ้าเทียบกับข้างเนี้ยคือตาดูสว่างขึ้นมาทันตาเห็นเลยเนาะ ก็คือมีความแบบปกปิด แล้วก็ปรับผิวให้ดูดีขึ้น ถือว่าให้การปกปิดที่ดีใช้ได้เลย แล้วก็จะเห็นได้เลยเนาะ มันก็ไม่ได้ดูหนาหรือดูหนักอะไร ก็ดูบางเบาดีนะคะ เห็นไหมคะว่าพอลงด้วยแปรงเนี่ยเนื้อมันจะดูแบบบางเบาอะดูไม่หนาเลย แล้วก็ให้การปกปิดที่ดีด้วย เห็นไหมคะ รอยเมื่อกี้ก็คือดู blend ไปเลยอะ อาจจะแบบคือถ้าต้องการให้กริบจริงๆปุ่นว่าต้องลงทับเพิ่มอีกสักรอบนึง แต่ว่าส่วนตัวปุ่นแค่เนี้ย พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงอย่างอื่นเพิ่มนะคะ เช่นพวกรองพื้นหรือว่าแป้งก็จะค่อยๆทับกันเป็นชั้นๆเนาะ มันจะได้ไม่ดูหนาหนักเกินไปด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมขนาดรอยแดงที่เป็นรอยแผลข้างบนจมูกเนี่ย หายไปเลยเนาะ ถือว่าประทับใจทีเดียวนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์ตัวนี้ เห็นไหมคะ ว่าหายไปหมดเลยอะ คือมันดูโอเคมากๆ นี่คือสาเหตุที่ปุ่นชอบใช้เป็นแปรงนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ มันจะดูแบบได้การปกปิดอะแต่มันดูไม่หนา อะ ลงทั่วแล้วนะคะ บริเวณที่เป็นรอยต่างๆเนาะ เช่นตรงนี้ ตรงข้างจมูกเมื่อกี้ที่แดงๆ แป๊ดๆเนี่ยก็กลบไปแล้วด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรอยแผล แล้วก็ตรงใต้ตาเนอะคือลงแค่นี้ก็ไม่ต้องลงรองพื้นแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าดูเหมือนมันกลบพวกรอย ที่มันเป็นปัญหาต่างๆได้ดีนะ มาดูความแตกต่างกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับข้างนี้เนาะกับข้างนี้ ข้างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นข้างที่ลงด้วยแปรงนะคะ แล้วก็ข้างนี้ยังไม่ได้ลงอะไรเลย เป็นผิวสดๆนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีการปกปิดที่ดีอะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้หน้าเราดูแบบเฮ้ยดูหนาดูหนัก ยังดูมีความเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็ปกปิดดีมาก อ่ะเราเสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะคะ ก็จะดูว่าผิวแบบเฮ้ยโอเคมากแล้วอะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้ปุ่นจะใช้เป็นฟองน้ำให้ดูแล้วกันเนอะว่าลงแล้วได้งานผิวที่เป็นประมาณไหนนะคะสำหรับฟองน้ำนะคะ วันนี้ใช้เป็นตัวนี้นะ จะมาในกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีฟองน้ำอยู่ 4 ชิ้น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกชิ้นที่เหมาะสมจะลงรองพื้นมาใช้แทนละกัน ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นฟองน้ำในการลงนะคะสำหรับวันนี้จะ ใช้เป็นตัวนี้ละกัน เพราะว่ามันมีความหัวแหลมกว่านะ เนื้อฟองน้ำอันนี้ก็ อย่างที่เห็นนะคะ มันมีความแบบยืดหยุ่นดี เนื้อละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้เนี่ยลงด้านนี้นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ใต้ตาก่อนนะคะ อันนี้คือลงด้วยฟองน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยมากนะ ก็คือลงแล้วก็เบลนให้มันบางๆเข้าไว้ มันก็จะยังเห็นว่าจะยังมีร่องรอยของใต้ตาดำอยู่บ้าง ถ้าอยากให้มันกริบกว่านี้ ปุ่นว่าต้องย้ำอีกสักรอบหนึ่งตรงช่วงนี้เนาะ แล้วก็ค่อยๆเบลนให้มันเป็นชั้นๆ layer ขึ้นมา นี่นะคะ ที่มีรอยเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ อันนี้คือฟองน้ำนะคะ ด้านนี้แปรงนะคะ ด้านนี้ฟองน้ำ ที่รอยกระกันบ้างนะคะ จะมีรอยกระอยู่ตรงช่วงนี้เนาะ ถือว่าปกปิดรอยกระได้ดีทีเดียวเหมือนกันนะ มันก็จะเห็นอยู่บ้างแหละ แต่ว่าก็ดูจางลงไปนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก็คือด้านนี้ลงด้วยแปรงนะคะ ด้านนี้ลงด้วยฟองน้ำ จะเห็นว่าให้การปกปิดที่ดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็ดูบางเบาไม่หนาหนักเนาะ ให้ดูใต้ตานะคะ เรื่องการตกร่อง ก็ถือว่าเนียนเรียบดีนะคะ ไม่ได้ตกร่องอะไรน่าเกลียดเนาะ แล้วก็ช่วงบริเวณนี้ที่เมื่อกี้เป็นรอยดำ แล้วก็ตรงจมูกเมื่อกี้แดงแป๊ดเลยนะคะ ก็ปกปิดได้ดี หรือว่าแผลบริเวณตรงจมูกตรงนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงคางนะคะ ที่เมื่อกี้แบบเยอะอืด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 เต็มเลยตรงนี้นะ ก็เรียบเนียนดีนะคะ แล้วก็ตรงใต้ตาข้างนี้กับรอยกระก็ถือว่าปกปิดได้ดี เป็นที่น่าพอใจเลย โอเคค่ะ ปุ่นก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ลงทดสอบ concealer ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ซึ่งหลังจากที่ลงตัว concealer เนี่ย ปุ่นก็ไม่ได้ลงงานผิวอื่นๆเพิ่มเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น cushion รองพื้นหรือว่าแป้ง ก็คือไม่ได้ลงอะไรเพิ่ม เป็นงานผิวที่เกิดจากการทาตัวนี้เพียวๆเลยนะคะ ก็จะให้ดูกันนะคะว่าเป็นงานผิวที่ดีเนาะโดยที่เราไม่ต้องลงพวกรองพื้นหรือ cushion อื่นๆตามเลยเนาะ แค่ใช้พวกแปรงหรือว่าฟองน้ำอุปกรณ์ต่างๆ เกลี่ยให้ทั่วเนี่ยก็จะได้งานผิวที่โอเคมากๆเลย แล้วก็ปกปิดดีมากด้วยนะคะสำหรับปุ่นนะ ถือว่าติดทนทีเดียวเพราะว่าทาตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยก็ยังปกปิดได้ครบอยู่นะ แล้วก็เรื่องการตกร่องเป็นคราบเนี่ยสำหรับปุ่นไม่เป็นนะคะ ก็ถือว่า happy มากๆทีเดียวสำหรับคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆราคามันก็ถือว่าแรงอยู่แหละพันกว่าบาทนะคะสำหรับหลอดหนึ่งแต่ว่าปุ่นว่าด้วยงานปกปิดของเขาที่ดี แล้วก็เม็ดสี pigment ของเขาที่แน่นนะ แล้วก็เนื้อมันดูบางเบาดี ปุ่นก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่านะ หลอดหนึ่งก็ใช้ได้นานทีเดียว ก็สำหรับส่วนตัวนะคะ ก็คงจะใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด ก็คิดว่าคงจะใช้ตัวนี้ต่อ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวอื่นใหม่ๆ ที่อยากลองมาเพิ่มเติมนะคะ ก็วันนี้มาทดสอบการปกปิดให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังมองหาสีของเจ้าตัวนี้อยู่ หรือว่าอยากรู้ว่าปกปิดได้ดีมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอสไตล์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ่นหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ปุ่นจะมาทำวิดีโอแบบนี้เรื่อยๆแล้วกันนะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย
Taking just be. Don't take it. Taking just don't take.